ซี เอมี่ Battle Game ถ้า you ชนะ I ได้ เอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาทต่อ หนึ่งเกม วันนี้เกมที่จะเล่นคือ Mario Party ครับ มันอยู่ที่จังหวะ เอมี่โง่เอเอเอและการแข่งขันในรอบที่สาม The winner is
นายยูซีมี่
นาวยูซีมี่ วันนี้นะสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าจะเป็น ซี เอมี่ Battle Game
เฮ้ยสนุกจังเลย
สนุกแน่นอน
อยากเล่นเกมมาก
เธอโดนฉันแน่ วันนี้เธอโดนแน่นอน
โดนเลย
ถ้า you ชนะ I ได้ เอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาทต่อ หนึ่งเกม แต่ถ้าวันนี้เล่นยังไงแล้ว you ก็ไม่ชนะเลย you ต้องเสียเงินให้
ค่ะ
I ห้าหมื่น บาท ถ้า you ชนะได้ หนึ่งเกมนะ หมายถึงว่าทั้งคือในแต่ละเกมอ่ะมันจะมี
มีประมาณกี่เกม
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเล่นเล่นกันเอาเดี๋ยวตอนแรกจะเล่นโอเวอร์
สมมติประมาณห้าเกมอย่างเงี้ยถ้าชนะก็ได้ห้าหมื่นเงี้ยเหรอ
ใช่ห้าเกมได้ห้าหมื่น
เอาดิ
วันนี้เกมที่จะเล่นคือ Mario Party ครับ จัดเลยนะฮะเดี๋ยวลองดู มาเข้าเลย มาเจอกันหน่อย ไอจะได้จำง่ายๆผมเล่นเป็นมาริโอครับ
กด เดี๋ยวกดไง
เนี่ยเลือกตัว you ก็เลือกตัว you จะเป็นตัวอะไร พี่มี่เป็นตัวอะไร เมนี่ควรจะเป็นตัวตุ่นเหรอลูก กดตัว X กดกดเลยกดเลยตัว X
หรือว่าเป็นเจ้าหญิงดิ
แล้วแต่ยูเป็นเจ้าหญิงก็ได้เป็นผู้หญิงจะได้จำง่าย
เอาเป็นนี่ อ่ะ
โรซาลีนา
คงแพ้หรอกผมปิดหน้าไปครึ่งนึงเนี่ย
อ่ะ เริ่มแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนยังทำไม่เป็นเลย
เกมแรกคือ ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเกมแรกคือ Sound Stage ครับ
กูยังไม่รู้เลยว่ากดอะไรอะแมนนี่ขอซ้อมก่อน
ดูจังหวะมือดูจังหวะ เริ่มแล้วนะฮะ ถ้าชนะได้
แล้วต้องกดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกดเอาเป็นจังหวะมืออย่างเดียว มาแล้วครับมาริโอ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้วาลิซาน่าอะไรไม่รู้
โรสลิซันอะ ทำอะไรอ่ะ
มันมีจังหวะเพลง
เต้นก่อนตอนนี้เต้นก่อน
นี่ เย่
อันนี้ซ้อมนะ
เย่ใช่เย่
อันนี้ซ้อมนะ
เย่ เย่ เย่
อ๋อยังไม่เริ่มอ่ะ
พร้อม
นี่อะไรวะ เราไม่ต้องกดปุ่มอะไรหรอ
ไม่รู้เนี่ยดูเกม
ไม่นี่มันไม่รู้ดิวะ
ฮิตเห็นนะให้โดดฮิตนะดูมือต้องจับมือมาอธิบายแล้วนะ
ไม่เห็นนะ
ดู ดูจังหวะ ดูจังหวะมือดูจังหวะ
แมนนี่ขอซ้อมก่อน
ถ้ายูชนะไอได้เอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งเกม
ฉันตัวสูง
เขาดูกันที่แต้มจ้ะ
ทำไมมันไม่ปาไปสามสองวะเป็นโคตรขี้โกงเลยอ่ะ
สี่สิบห้าฮะ ยังไม่นับ
อ๋อดรัมเมเยอร์ฉันเคยเป็นฉันเคยเป็น
เกี่ยวไหมเกี่ยวกับทักษะจะมีเยอะไหม เออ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 
อะไรวะ
ไม่เคยเป็นดรัมเมเยอร์สินะ มีตีหัวมันปะไม่มี ถูกไหมเนี่ย หันด้วยดิ
ถ้าคุณไม่ได้เลยคุณศิวัฒน์ถ้าคุณไม่ได้จะไม่เยอะเลย
เฮ้ยฉันไม่ใช่อยู่ที่โหลตอนเนี้ย Nice Nice
ไม่บอกมือเลย
คะแนนต่ำถึงจะชนะใช่ปะ
เร็วขึ้นแล้วนะฮะ
ผิดหมดเลย มัวจริงอะไร
เหมือนพี่มั่วเลย
นี่โง่ลูก
โอ๊ยเกลียดอีดรัมเมเยอร์มากเลยอ่ะ
มาแล้ว
เอาที่พวกเป็นจะไม่เยอะเลย พี่มี่มาแล้วคะแนนมาแล้วพี่มี่
ทำไมกูไม่คะแนนไม่ขึ้นเลยอ่ะ จริงจริงจัง
หลุดหลุดหลุด
กูผิดทุกอันเลย กูมันชักกระตุกเลย
โอ้เมื่อยเลยอะ
เปิดแอร์แล้วเหรอ
มาดูคะแนนครับ
ไม่เปิดแอร์อ่ะไม่เรื่องมาริโอปะวะ
เออมันเป็นพระเอกอ่ะ
ไม่เกี่ยวมึงเอามาจากไหนเป็นมาริโอต้องชนะ และคะแนนครับ
ไม่เรื่องมาริโอปะวะ
มึงเอามาจากไหนเป็นมาริโอต้องชนะและคะแนนครับ มาริโอนะครับ
แหมมาริโอทำไมตกใจ
ไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะกลับมาอีกครั้งครับในการแข่งขันในรอบที่สองครับ มาเช็คกระจกเร็วยุกลุกยุกลุกขึ้นมาเร็ว
ไม่เช็ดกระจก
อันนี้เร็ว
อันนี้ซ้อมใช่ไหม
ไม่ซ้อมเอาจริงแล้ว
ทำไมวะ ไม่นี่เล่นอ่ะเขาไม่เคยเล่นอ่ะขี้โกงอ่ะ
เขาก็ไม่เคยเล่น
เนี่ยโอ้โหถ้าไม่เคยเล่นบ้านบึ้ม
เงียบ บ้านกูก็บ้านมึงเหมือนกันน่ะ
อ่ะเมื่อกี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ทัน
พี่ซีระวังบังกล้อง
อะไรอ่ะ
เอ้างง
ทำท่าตามเขา ให้เขาทำก่อนแล้วเราค่อยทำ พี่ไม่เก่ง
โอ๊ยตายห่าแล้ว
เร็วขึ้นแล้วฮะ
อ๋อ ใช้กระจกใช้กระจก
โคตรออกกำลังกายเลย
แม่ยังแพ้มันอยู่เลย เกลียดเกลียดอันเนี้ย
โพสอีกแล้วเหรอ
เกลียด
กับพี่ท่า
อ๋อไม่ใช่เราเหรอ
ไม่ใช่ เฮียไม่รู้ได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ ได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย
มันเหนื่อยอ่ะ
และการแข่งขันในรอบที่สองครับและคะแนนนั่นคือ
เสียชนไฟคณิน
มาริโอ และนี่คือรอบที่สองครับที่ชนะกันแบบ
เต้นตามเขาเต้นตามเขาด้วยเต้นตามเขา สายเสยก็ได้หมด โอ๊ยอันนี้เราเล่นไปแล้วไม่นี่เราเล่น
และนี่คือการ กลับ มาแข่งขันในรอบที่สามของซีศิวัฒน์
อันนี้ต้องปิดตาข้างเดียวนะเล่นเล่นเล่นข้างหนึ่ง
และเอมี่ ได้แมนนี่เอามือปิดไว้ มือเหม็นมากเลย
ทำทำกับข้าว
มือเหม็นเนี่ย กลับมาอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
แล้วก็ต้องปิดจมูกด้วยปิดจมูก
Mario Battle กับการแข่งขันระหว่าง ซีศิวัฒน์และโง่เอมี่กิมปทุม
ขี่ม้า
อันนี้สนุก
เหรอ มันไม่สมจริงอะ ทำไมเขาหลังท้ายอะ
ก็ไม่นี่โง่ไง มันอยู่ที่จังหวะ เอมี่โง่ เอเอเอ
คนบูลลี่อะ
ดูจังหวะ ไม่พลาดเลยเห็นไหมฮะฮะไม่พลาดเลยเห็นไหมฮะฮะนี่ไงล่ะไอ้โง่โง่โอ้ยพลาดแล้ว สี่ ร้อยห้าสิบสี่ กลับมาที่การเดินมาเยอะ
เท้าไม่ต้องไหมแหม ฉันก็ได้อยู่เหมือนกัน เกลียดหน้า ขอให้แผ่นด้านโน้น
ดูคะแนนนี่
อันนี้คะแนนเกินไปแล้วอ่ะมันน่าเกลียดอ่ะ เขาไม่ได้เลยอ่ะ
ขี่ม้าควบเร็ว ขี่ม้าควบเร็ว
เกลียด
ดูจังหวะ ดูจังหวะด้วย เฮ้ย
แม่นี่คะแนนมึงจะห้าร้อยแล้วบ้าปะเนี่ยฮะ
มาอีกแล้วโอ้ยสบายมากชอบมากท่านี้
เกลียดจัง
ชาลีแชมเปี้ยน แต่กุ้งคุณจะเหนื่อยไหม จำจำ
โอ้ยขี้เกียจแล้วอ่ะ ชอบตอนหยุด
โอ้ยกูเหนื่อยมากเจ็บหัวมากเลยอะ
ตอนหยุด
เมื่อยหัวเลยอะ และการแข่งขันในรอบที่สาม The winner is Mario อีกแล้ว
มีอีกแล้วเนี่ยนะ
และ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 เงินรางวัลที่ซีศิวัฒน์จะได้นั่นคือ ห้าหมื่น บาท โอ้โห
แม่นี่
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
แม่นี่ไม่เล่นแล้วพอแล้วเล่นอะไรไม่รู้อะไรสาระ
เหนื่อยอ่ะ
ก็น่าเหนื่อยอยู่หรอตื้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 อเนี่ย
มาต่อเลยเร็ว
ไม่เล่นแล้วพอแล้วเสียเวลา
เสียเวลาอะไร
เจ็บคอด้วยทุกคน
เสียเวลาอะไรอ่ะ
เสียเวลาเล่นทำไมไม่มีประโยชน์เสียสมอง
เอ้าก็ทำไมมันก็ถือว่าเป็นการ relax ของ I อ่ะนึกออกไหม
อ๋อเหรอ
ใช่ถูกต้อง I ทำงานเสร็จปุ๊บก็กลับมา relax จริงๆอยากจะทำอย่างอื่นแต่แมนนี่ไม่ให้เขาทำแค่นั้นเอง
อ่าฮะ เออ
ทำไมถึงไม่ให้ทำเพราะอะไร
ก็จ่ายเงินมาสิ
ก็แมนนี่ไม่ชนะ
ก็ไม่ได้เหมือนกันไงก็ไม่ได้ relax
แมนนี่ใจร้ายอ่ะ
แมนนี่แล้วคืออีกอย่างหนึ่งนะนอกจากจะไร้สาระแล้วอ่ะคือเขาเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นนะ
อ่า ทำไม ทำไม
ที่แบบว่าเงินในบัญชีอ่ะฉันเห็นนะเวลาบิลมันมา
เออ เออ
ว่าเธอน่ะซื้อแบบอะไรนะเพื่อ up level แล้วก็ up ไอตัวละครเพื่อให้ตัวเองเก่งอ่ะคือเห็นนะคือไม่ใช่น้อยๆเลยนะเวลาอย่างเงี้ย
ก็มันเมียด่า
คือมันนอกจากแบบว่าไร้สาระแล้วยังจะเปลืองเงินอีก
แมนนี่ ก็แมนนี่ด่าทุกวันว่าเออเนี่ยใช้เวลาการเล่นเกมก็มันจำเป็นก็ต้องเติมอ่ะสำหรับคนที่ไม่เล่นเกมนะ
อ่ะ
ผมว่านะคุณต้องออกแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วเพราะคุณ
ต้องเปิดใจ
คุณสามารถลงทุนกับอุตสาหกรรมเกมได้ คุณรู้จัก e-sport กันใช่ไหม
อ่ะ
e-sport เนี่ยประเทศไทยถือว่าโคตรเจ๋งนะ เป็นอันดับหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยทำไมผมต้องบอกว่าเป็นธุรกิจในระดับแบบว่าระดับโลกเพราะอะไร
อ่ะ
มีเขาเรียกว่าบริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามาสนับสนุน และมีการเปิดพอร์ตให้ลงทุนแล้วนะ แม้ว่าคุณจะเล่นเกมหรือไม่เล่นเกมก็ตาม
ก็คือไม่เล่นไม่เล่นก็ได้แต่เอาเงินของอีฉันเนี่ย
ไม่เล่นก็ได้ ไปลงทุน
ไปลงทุนอ่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในอุตสาหกรรมเกมแล้ว
โอเคแต่เราลงทุนหรือยัง
เออ ไอยังไม่ได้ลงทุน
แล้วทำอะไรอยู่อะ
ก็กำลังบอกให้เมียเนี่ยอนุญาตให้ไปลงทุนไง
เอางี้เธอเอาเงินของเธอมาให้ฉันแต่ฉันอะจะไปลงทุนให้
ฮะ แล้วรู้เหรอลงทุนที่ไหน
ยู โอ บี
อุ้ย ตอนนี้นะบอกเลยว่าตอนนี้เขาเปิดพอร์ตแล้วเป็นกองทุนเปิดนะครับของบริษัท ยู โอ บี เอ เอ็ม นะครับมีชื่อว่า
อืม
United Hero อี ที เอฟ อุตสาหกรรมเกมเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปี
อืม
ผมบอกเลยว่าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้ เติบโตมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีแน่นอนสำหรับตัวผมนะในบางบริษัทเพราะฉะนั้นการลงทุนมันมีความเสี่ยงแหละแต่คุณก็ต้องไปดูนะครับ
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะซื้อต้องทำยังไง
อืม ถ้าจะซื้อกองทุนเปิด United Hero อี ที เอฟ เนี่ยอันนี้ง่ายมากเลยนะเขาเปิดพอร์ตตอนนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UOBAM Invest นี่ตามหน้าจอนี้เลยนะครับคุณก็เอาโทรศัพท์คุณเนี่ยเนี่ยมี คิว อาร์ Code เนี่ยมันก็จะง่ายๆขั้นตอนกรอกรายละเอียดสบายมาก ซึ่งกองทุนที่ลงในอุตสาหกรรม e-sport นั่นก็คือกองทุน U-Hero ทาง UOBAM เนี่ยเขาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งที่จะนำเสนอกองทุน อี ที เอฟ ในรูปแบบทีม หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ the first mover of offshore thematic อี ที เอฟ in Thailand ลงทุนอย่างไรเขาก็จะบอกนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ detail มากยิ่งขึ้นเช่นกองทุนนี้ไปลงทุนในบริษัทไหนบ้างจะ growth จะเติบโตอย่างไรมีความเสี่ยงหรืออะไรที่ควรระวังก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู โอ บี เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
โอ้ยสามีมีสาระเหมือนกันแฮ
สุดยอด แน่นอนเพราะ
เมื่อกี้โยนสคริปต์มาทำไมอ่ะ
ะ
บอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวผมนั้นเป็นนักธุรกิจด้วย
โอ้ยดูดูทำหน้าแบบอือ
เวลา เวลาอ่ะเดี๋ยวผมคุณดูในรายการเดี๋ยวผมก็จะทำรายการเกมเช่นเดียวกันผมจะบอกให้วันนี้นะต้องบอกว่า
ถ้าตอนไหนทำรายการเกม
ชื่นชมคนเด็กไทยนะมีมียูทูบเบอร์หลายคนมีที่ cast เกมแล้วก็ทำสร้างเป็นรายได้
อ่ะก็ฝากถึงเยาวชนด้วยว่าถ้าเราจะเล่นเกมอ่ะ
เออ อืม
เราก็ต้องเล่นแล้วได้อะไรบ้างเราต้องได้ประโยชน์บ้าง
อ่า ถูกต้อง
ไม่ใช่เล่นแบบแบบเอาเวลาการเรียนหรือการทำการบ้านอ่ะไปเล่นอย่างเดียวเหมือนพี่ซีเคยทำตอนเด็กๆตอนนี้พี่ซีเขารู้แล้วว่าทำแบบนั้นมันไม่ดี
แป๊บแป๊บแป๊บโทษนะผมมาเรียนหนังสือแล้วก็เล่นเกมด้วยไม่ใช่ว่าผมเล่นเกมแล้วผมไม่เรียนหนังสือนะ
อะไร จะบอกว่าเก่งว่างั้นเถอะ
เก่งสิไม่เก่งได้ไง
โอเคก็ถ้าคุณอยากเล่นเกมคุณเล่นไปเลยตาเปียกตาแฉะเล่นให้ตายไปข้างแต่การเรียนต้องดี
คนละเรื่องกัน ใช่ก็ลองดูแล้วกันใครที่เห็นโอกาสทางธุรกิจนอกจากเล่นเกมเนี่ยก็ไปลงทุนอันนี้ได้นะครับตามนั้นเลยกองทุนเปิด
ค่ะ
United Hero อี ที เอฟ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ นาว ยูซีมี่ นะคะ
อีกตาหนึ่ง
ไม่เอาแล้วไปซื้อกองทุนก่อนบ้างเดี๋ยวจะเล่น
อีกตาหนึ่ง กองทุนมันซื้อได้เลยในมือถืออีกตาหนึ่ง
โอนตังค์ด้วย
เออ
ชอบไหมสรุป
นี่ก็อีกเรื่องซื้อมือถือให้เมีย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพอแล้วพอแล้ว
เมียบอกไม่เอา Pro Max ไม่เอา Pro Max เปิดมาปุ๊บเป็นอะไร Pro Max
อย่าลืมไปลงทุนกันแล้วกันครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ก็มันน่าจะเมื่อยอยู่หรอกก็เล่นซะเต็มที่ขนาดนั้นคือ
เออ
คือเบื่อเล่นเกมทำไมก็ไม่รู้นี่คือแมนนี่เป็นคนเล่นเกมแบบตั้งแต่เช้าเย็นเย็นยันค่ำคือเล่นไปอยู่นั่นแหละมันมันไม่ได้สาระอะไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วยังจะมาบอกเมื่อยนู่นเมื่อยนี่คือรำคาญอ่ะ
เอ้าก็ทำไมมันก็ถือว่าเป็นการ relax ของไออ่ะนึกออกไหม
อ๋อเหรอ
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าคือแบบไม่คิดจะทำอะไรอย่างอื่นเลยมันก็คือมันไม่ได้ประโยชน์
ทำไมจะไม่คิดจะทำอะไรอย่างอื่น
มันไร้สาระ
ไอทำงานเสร็จปุ๊บก็กลับมา relax